ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นว่ามาต่อจากวันก่อน วันก่อนมาจบลงตอนที่มีความรู้สึกตามคำสั่งของหลวงพ่อปาน ว่าท่านบอกว่าเวลาจะเรียนกับท่านต้องเรียนอย่างคนโง่ นี่ถ้าอารัชชีเขาฟังตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาคงไม่ชอบใจ แต่อย่าลืมความหมายถ้าว่าคำว่าโง่ก็คือว่าถ้าฉันสอนแบบไหน แล้วก็ให้ทำแบบไหนจะต้องทำ และก็ต้องคิดในขอบเขตเท่านั้น การเรียนต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ตอนนี้ต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าว่าวันที่จะทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์แสวงหาพระโพธิญาณมาตั้งหกปีไม่มีผล แต่วันสุดท้ายองค์สมเด็จพระทศพล ทรงตัดสินพระทัยว่าถ้าเรายังไม่ได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เราจะนั่งตรงนี้แล้วก็ไม่ยอมลุก เลือดและเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตามที ชีวิตตินทรีย์จะตัดสายก็ตามถ้าไม่ได้บรรลุไม่ลุกยอมมันพังตรงนี้ นี่เป็นอันว่าปฏิปทาการปฏิบัติที่จะได้ดีเขาทำกันแบบนี้ คือว่ามันเป็นวิชาของพระพุทธเจ้าที่ได้มา ท่านได้มาด้วยจริยาแบบไหนเราก็ต้องใช้กำลังใจแบบนั้นแล้วก็ทำแบบเดียวกับท่าน เหมือนกับอาจารย์ผู้กินเหล้าเขากินเหล้าแบบไหนเราอยากจะเมาก็กินเหล้าตามเขา อาจารย์ที่เป็นหัวขโมยเขาก็ขโมยแบบไหนเราอยากจะเป็นขโมยก็ต้องขโมยแบบเดียวกับเขา และอาจารย์ที่เป็นอลัชชีถ้าเราอยากจะเป็นอลัชชีแล้วก็ดูปฏิปทาของอลัชชี ที่ไม่มีความดีไม่อายแต่ความชั่ว ทำตัวเป็นศัตรูของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปวงชนชาวไทย ถ้าเราอยากจะเป็นอลัชชีกับเขาก็ต้องทำแบบเขา ถ้าเราอยากจะดีอย่างพระพุทธเจ้าก็ต้องเอาดีตามท่านคือปฏิบัติตามท่าน เป็นนั้นว่าในเมื่อท่านชีวิตเป็นเดิมพันคืนนั้นไม่ทันตลอดคืนท่านก็ได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ นี่หลวงพ่อปานท่านก็บอกว่าต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหมือนกัน เราจะยอมตายดีกว่าปฏิบัติไม่ได้ผล หรือว่ายอมตายดีกว่าฝืนคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์เห็นไหม นี่จำไว้นะ บรรดารัชชีทั้งหลายน่ากลัวอาจารย์เขาจะสอนมาแบบนั้น อยากจะรู้ว่าใครเป็นอาจารย์เขา เขาบวชเข้ามาแล้วก็ถือว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่อาจารย์เขาก็มีอาจารย์ดี เอา เอาเวจีจะได้เพิ่มจำนวนคนไม่งั้นมันจะขาดอัตราไป ต่อกันไปจากวันก่อนวันก่อนจบลงตรงนั้น นี่มาตอนนี้มาฟังท่านก็เต็มใจรับ เต็มใจรับกับท่านเพราะว่าไอ้เรื่องการรับคำสั่งและรักษาคำสั่ง อันนี้มันเป็นปกติมาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าแม่กับยายนี่ท่านมีกระบี่อาญาสิทธิ์คือไม่เร็ว แต่หากว่าฝ่าฝืนเมื่อไรก็โดนกระบี่ยาสิทธิ์จัดการทันที เป็นว่าพอรับคำแนะนำจากหลวงพ่อคิดว่าเออไม่หนักใจเรื่องนี้เรื่องเล็ก อันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านแม่ท่านยาย ที่ท่านฝึกให้รู้จักเป็นคนมีระเบียบวินัยมาตั้งแต่เล็ก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าหากว่าไม่อย่างนั้นแล้วก็ความหนักใจมันจะเกิดขึ้น เป็นนั้นว่าคุยกันต่อไป อ่าหนังสือตั้งตอนไหน เมื่อฟังท่านแล้วก็ไม่มีอะไรหนักใจเลยได้ทำมาตั้งแต่รู้ภาษาคนหนังสือว่างั้นนะ พอรู้ภาษาคนแม่ก็ยายก็ใช้กระบี่ยาสิทธิ์เป็นประจำ ไม่เคยขัดคำสั่งที่ประกอบด้วยเหตุผลอย่าลืมนะ อย่าลืมนะเป็นเด็กอาศัยเหตุอาศัยผลเวลานี้เป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่ ก็ยังอาศัยเหตุอาศัยผลการที่ไม่มีเหตุไม่มีผลของคนที่ห่มผ้ากาสาวพัส ซึ่งทำกับเรามาใช้เวลาสี่สิบปีเศษนี่เรานั่งดูคอยดูว่าเมื่อไรเขาจะดี แต่ได้ว่าทำสิ้นเงินเป็นร้อยร้อยล้านความดีสร้างคนให้มีความเข้าใจ ให้ตั้งอยู่ในศีลธรรมตั้งอยู่ในศีลห้าศีลแปดเจริญสมถวิปัสสนา ทำใจให้ปราศจากความชั่วมากขึ้น แต่แต่ว่าเจ้าคนที่ไม่มีเหตุมีผลมันเคยมารุกราน ตอนนี้ไปขอประกาศว่าอย่าเสือกเข้ามานะ จะไม่ให้เกียรติกับใครเรื่องการปูพรมให้เป็นพิเศษจะไม่มีในที่นี้ ถ้าต้องการจะถือว่าเจ้าหนี้เน่ะเป็นคนที่ไม่เคารพในพุทธศาสนาติดอยู่ในโลกธรรม เพราะนั้นว่าประเพณีเราก็ไม่เคยขัดเรารู้ตั้งแต่รู้ภาษาคนไม่เคยขัดคำสั่งที่ประกอบด้วยเหตุผลนี่เหตุผลนะ แต่ถ้าว่าคนที่ไร้เหตุไร้ผลถ้าสั่งงานก็มักจะพบศอกกลับ ที่คาดไม่ถึงทุกรายนี่ตอนนี้ทำงาน จนไม่รู้จนเป็นที่รู้จักกันในวงงานที่ทำ เขาก็เลยหาว่าฉันบ้าบ้านะ ตอนนั้นเขาหาว่าฉันบ้าเขาบอกไอ้โต๊ะคนบ้าเนี่ยใครจะย่องเข้าไปนะ ไอ้โต๊ะบ้าบ้านี่ใครจะเข้าไปก้าวก่าย แต่ขืนสั่งนอกเหนืออำนาจเมื่อไรเป็นเจอดีทันทีนั่นก็คือชักปืนแล้วยิงแม่มเลย เอาเส้นไหลๆมันบอกว่ามันเป็นนายแต่มันเมามาสั่งงานสั่งงานนอกอำนาจ สิ่งที่เราจะต้องการนั่นก็คือ ที่จะโต้ตอบไม่ใช้ปากใช้ปืน ชักปืนมาไล่ยิงเอาเฉยๆเป็นนั้นว่าเขาบอกว่าอย่าไปยุ่งมันไอ้บ้านะมันไล่ยิงง่ายๆแต่ไม่เคยคืนชักปืนนะไม่ทันยิง พอไม่ทันยิงเจ้านายก็ถอดความเป็นนายออกกลายเป็นขี้ข้า ถูกไล่ตะเบิดเปิดเปิงเข้าห้องปิดเข้าปิดประตูลงกลอนเนี่ยเล่นซะหลายๆไอ้นายอย่างนี้มันจะเป็นนายคนอย่างนายหมายังเป็นนายไม่ได้นะมันไม่เคารพในระเบียบวินัยหมามันยังเคารพในระเบียบวินัย เป็นเขาบอกว่าใครจะเข้าไปนะจะเข้าไปยุ่งกับไอ้คนบ้า ความจริงก็หาว่าฉันบ้า แล้วก็เพื่อนฉันก็บ้าด้วย ก็เพราะฉันบ้าแบบมีระเบียบวินัยก็เลยสบายใจไม่มีใครก็กล้า พอยุ่งเข้ามาแล้วก็กางวินัยดูนี่ระเบียบวินัยเป็นงี้เพื่อนเอ๋ย ถ้าแกขืนทำแบบนี้ฉันต้องมีความผิดเพราะขัดคำเพราะว่า ละเมิดวินัยเพราะแกสั่ง ฉันก็ต้องถูกออกและติดตาราง ฉะนั้นก่อนที่ฉันจะออกก่อนที่ฉันจะติดตารางแกก็ต้องตายก่อน เพราะการติดตารางที่ถูกออกเพราะการฆ่าแกตายมีศักดิ์ศรีกว่าการละเมิดระเบียบวินัยนี่ความจำไว้นะอารัชชีทั้งหลาย จำไว้เรานิ่งให้ฟังดูท่านมาสี่สิบปีเศษ ต่อนนี้ไปเราจะไม่นิ่งและเราจะสู้ทัน เป็นนั้นว่าพวกเรา บ้าฝ่าฝืนระเบียบวินัยไม่เป็นนะไม่กล้ายุ่งไอ้พวกบ้าและฝ่าฝืนระเบียบวินัยก็เลยไม่กล้ามา ยังมียศชั้นไหนก็ตามถ้าจะมาเขาก็มาดี ออกคำสั่งตามระเบียบวินัยดีถ้าออกคำสั่งมาตามระเบียบวินัยรับรอง ถ้าเพื่อนทำงานสามวันเราพวกเราหนึ่งวันเสร็จ งานมากหนึ่งวันทำมันแค่ไม่ถึงเที่ยงเสร็จ เสร็จแล้วก็นอนเป่าขลุ่ยร้องเพลงสบายเราไม่อู้งาน แต่เมื่อฉันมีอารมณ์บ้าบ้าบ้าระเบียบอยู่แล้วนี่นะพอท่านบอกอย่างนั้นจะมีอะไรเป็นเครื่องหนักใจ ทุกคนยอมรับอย่างไม่มีอะไรหนักใจเลยเรื่องเล็กๆเรื่องเล็กๆหลวงพ่อปานท่านเห็นแล้วท่านก็ยิ้ม แต่ท่านก็บอกว่าพวกเธอนี่มันเข้มแข็งมาก ท่านควรจะบอกว่าพวกเธอนี่บ้ามาก ไม่ยักบอกอย่างนั้นหลวงพ่อแปลกจริงๆ เพราะพวกเธอนี่มันเรื่องมันเข้มแข็งมากไอ้เรื่องจะลงไปในเขตนรก จะขึ้นไปสวรรค์ จะขึ้นไปพรหมโลกเธอจะปฏิบัติกับฉันได้ไม่เกินสามเดือนเป็นอย่างช้าโอ้โห คำนี้เอง อยากจะโดดตึกตายซะได้ดีใจนะไม่ใช่เสียใจ ไม่เกินสามเดือนเธอไปได้ไม่ช้าไม่เกินสามเดือนอย่างช้าสามเดือนได้สบายๆแหมตอนนี้มันปลื้มใจ ลืมเลย ลืมนึกถึงอีหนูทั้งหลายหน้าตาสวยๆลืมหมด แล้วอยากบ่อยพอเห็นนางฟ้ากระโดดมันแจ๋ว คนที่สวยที่สุดแต่งตัวสวยที่สุดหน้าตาสวยที่สุดผ่องใสที่สุดนั่งใกล้ลูกหัวลูกหาง แม่นึกว่าคนนี้เป็นใคร ถ้าไปเป็นเทวดาได้ไหม น่าก็ยังต้องขอแต่งงาน เออตอนหลังมารู้เข้าถึงไหนได้แม่จะถูกตบตายแล้วนี่ ท่านนั่นคือท่านอดีตท่านเป็นแม่แม่ท่านถึงได้มาลูบหัวลูบหางอย่างแม่ เป็นนั้นว่าพวกเราทราบ นะ ท่านบอกท่านบอกกับพวกเราพวกเราก็ทราบ ท่านก็เมื่อไม่ใช่ทราบว่าเมื่อท่านพูดแบบนั้นก็ดีใจ ดีใจต่างคนต่างกราบท่านและขอเรียนทันทีจะเอาเดี๋ยวนั้นนะ จะเอาเดี๋ยวนั้นเลยท่านก็บอกว่านี่ อ่าลูกกูหลานกูเอ้ย เองเนี่ยสามสี่คนนี่นะสี่คนนี้กัน เองได้เรียนได้นะลูกนะ ไอ้เรื่องเรียนมันของไม่ยาก นะ รับรองว่าลูกทำได้แม้กำลังใจชื่นบันฉันพูดแล้วท่านก็ยิ้มเสียงท่านเพราะมาก แต่เสียงไม่บ้าบ้าบอมาอาตมา อาตมาความจริงมาก่อนก็เสียงไม่บ้านะ แต่แต่ถูกไอ้พวกอลัชชีข่มเหงนี่ชักจะต้องบ้าซะแล้ว เมื่อก่อนมันบ้ามาทีมันบ้าน้อยตอนนี้ขอบ้าให้มันเต็มตัวมันจะตายแล้วนี่ จะตายเพื่อจะบ้าเพื่อทรงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้ทรงอยู่ แต่ว่าจะไหวหรือไม่ไหวก็สุดแล้วแต่วาสนาบารมีของคนชาวไทย ว่าชาวไทยจะรักความเป็นไทยหรือจะรักความเป็นทาส ถ้ารักความเป็นทาสก็คบกับไอ้ตัวจังไรอารัชีทั้งหลายเหล่านั้นก็แล้วกัน ไม่ช้าหรอกเพื่อนคือไอ้ดับแหงทั้งหลาย มันก็ข้ามมาเป็นเจ้าหัวใจของท่านบ้านของท่านที่มีอยู่มันจะไม่มีทางจะได้อยู่ อยู่ในดูในลาวในเขมรเขาเข้ามาเขาก็ขึ้นบ้านไล่เจ้าของบ้านลงชอบใจไหมล่ะ เจ้าพวกอลัชชีทั้งหลายเนี่ยมันได้รับค่าจ้างรางวัลมาจากไอ้พวกนี้ได้เงินมันเบาเงินเมาเงิน แล้วก็บอกว่าจะให้อำนาจมันเมาอำนาจอย่าลืมว่าอลัชชีคือใคร ไม่ได้บอกชื่อ ถ้าใครโผล่หน้าเข้ามาคล้ายๆคือไอ้คนนั้นเป็นอลัชชี เป็นคนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ให้พินาศไป เอาคุยกันต่อไปวันนี้เราอ่านหนังสือแล้วไม่ได้สอนธรรมะ แต่ว่าถึงแม้จะสอนธรรมะสอนให้ความเกิดความสามัคคีกันเนี่ยมันจะผิดไหม แม้ว่าจะพูดหนักไปมันต้องพูดตามอัธยาศัยของคนคนมันมีนิสัยอยู่สองอย่าง คือหยาบกับละเอียด เวลานี้คนที่มีนิสัยละเอียดก็จงอย่าฟัง เพราะว่าจะพูดกับคนที่มีนิสัยหยาบที่มันทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์กับปวงชนชาวไทย คุยกันต่อไปว่าตั้งแต่ผมยังเยาว์ เอานี่ไม่เยาว์แต่งแต่ว่าท่านบอกว่านี่ไอ้หนูลูกลูกกูหลานกูเอ้ย แม่เองสามสี่คนนี่ดีจริงๆนะลูกนะ มีความเข้มแข็งนะมาพอยอเข้าแล้วยิ้มยิ้มไอ้คนมันก็บ้ายอเป็นของธรรมดา มาได้ลูกไอ้ แต่ว่าลูกเรียนนี่นะมันเรียนได้แน่พ่อรับรอง ว่าลูกสี่คนเนี่ยไม่เกินสามเดือนนะลูกนะ สามเดือนเนี่ยมันเป็นอย่างช้านะลูก นะ อย่างช้านะสามเดือนถ้าถึงสามเดือนถือว่าเธอเรียนช้าที่สุดแต่ถ้าว่าลูก เดี๋ยวพ่อจะพูดให้ฟัง แต่ลูกนะผมมันยังยาวอยู่นะลูกนะ ไอ้ผมยาวนี่มันเรียนไม่ได้ เออเพราะอะไรผมมีสภาพเหมือนเขานะ เออแปลกจริงนะแต่ว่าผมนั่นมันมีสภาพเหมือนเขา เธอมีสภาพเหมือนกระทิงเปลี่ยวอ๋อเหมือนเขาเหมือนควายแน่แต่ท่านมายักบอกนะ นั่นบอกว่าไอ้ผมเนี่ยเหมือนเหมือนกับเขากระทิง เธอมีสภาพเหมือนกระทิงเปลี่ยวมานี่ท่านเลี่ยงไปนิดนะ ท่านบอกว่าไอ้ผมนี่มันมีสภาพเหมือนเขา เธอมีสภาพเหมือนควายบ้ามันถึงจะถูกนะท่านเลี่ยงไปสักนิดไม่ตรงเลยต่อถ้ามันตรง เมื่อกระทิงเปลี่ยวตัวเมามัน มีอานุภาพมากยังมีเขาอยู่แน่ ทำกรรมฐานเอาดีไม่เอาดีได้ยากเอาดสิไหม แม้ท่านมาบอกไอ้ควายบ้าตัวเมามันยังมีเขาอยู่ ทำไมเราทำกรรมฐานเอาดีได้ยากมันทำไมยักว่าอย่างนั้นไหมวาจาท่านสุภาพหลวงพ่อท่านสุภาพมาก ท่านไม่สุ ภาระเกะกะอย่างผู้พูด แต่อันนี้มันจำเป็นนะ เมื่อก่อนนี้ก็สุภาพแต่เดี๋ยวนี้มันสุภาพไม่ไหวซะแล้ว มันกระทบกระทั่งด้วยการทั้งปวงแต่ไม่ใช่โกรธเรื่องส่วนตัวไม่โกรธรับรอง ถูกเขาด่าไอ้บ้าเนี่ยมันด่ามาทางหนังสือไม่รู้กี่สิบฉบับ ขี้เกียจตอบมันเฉยๆไว้ผลที่สุดก็บอกว่ารำคาญมาบอกนี่ เธอยังเสพกามอยู่เธอจะมารู้เรื่องของพระได้ยังไงไอ้โน่นมันอยู่ที่โน่นอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ต่อมามันไม่พอใจเลยมันเขียนด่ามันหนังสือคนพ้นโลกแล้วก็ช่างมันไปเลย ถ้ามันด่าเรามันก็ไม่ถูกเราเราไม่ได้รับแต่ว่าจะไปด่าพระพุทธเจ้าเขานะ ถ้าด่าพระพุทธเจ้าเข้าเมื่อไรก็เมื่อนั้นไม่ช้าเราสิ้นลมปราณตายหาไปเอง ไอ้คนประเภทนี้ตายไปเยอะแล้ว อยากจะรู้ว่าทำไมจึงตาย มันไม่ยากคนเกิดแก่เจ็บตายตายไปเอง ตายตายหรือไม่ตายคนที่มีความประมาทในความดีพระพุทธเจ้ากล่าวว่าปมาโทมัจจุโนปทัง ความประคนคนที่ประมาทก็เหมือนกับคนตายแล้วคือตายจากความดีวันเชียเวจีมหานรกเขามีจะไปโต้ไปตอบมันเลย มีคนหลายท่านส่งหนังสือแต่ไอ้บ้าที่เขียนมาบอกโต้ตอบก็บ้างบอกจะไปตอบมันมันบ้า ไอ้เราบ้าขนาดนี้นะมันยิ่งบ้ายิ่งกว่าเรานี่มันไปตอบมันเขาเราจะเพิ่มบ้ามากขึ้นนะพอพอพอไม่ต้องไปโต้ตอบเขาไม่ใช่มันตาย ดูต่อไปวาจาของฉันมันศักดิ์สิทธิ์ ไอ้คนนี้แช่งให้ตายหมดทั้งโลกก็ได้นับตั้งแต่วันเกิดมา จะต้องแช่งไว้ทุกคนว่าจงมีอายุอย่าเกินสองร้อยปี รับรองวาจานี้ศักดิ์สิทธิ์ ไอ้คันไม่ใครอยู่เกินสองร้อยปีเราก็สวยมันมีที่ไหนไม่มีตายมันเองสบายสบาย เอาคุยกันต่อไปว่าไงลืมท่านแล้วท่านว่ายังไง ท่านบอกว่าไอ้คนที่มีเขา กระทิงเปลี่ยวที่มีเขา มันเจริญกรรมฐานเอาได้ยาก และก็ภาระของเธอก็มาก เธอจะต้องตัดเสียก่อนคืนหนึ่งโกนผมเอานั่นแน่เอาเข้าแล้วสิ ตอนนี้โดนเข้าแบบท่านพุทธโฆษาจารย์ผู้รจนาในพิสุทธิมรรค พระอรหันต์ท่านไปทรมานผลที่สุดแพ้ท่านอยากจะเรียนต่อ ท่านบอกเรียนได้แต่ต้องบวชเอาเข้าแล้วนี่โดนเหมือนกันตอนนั้นไม่ยักรู้ฮะ เอาตกลง ฟังกันต่อไปบอกเออหนังสือเล่มนี้ถ้าเขียนใหม่ก็สามเล่ม ย้อนนิดว่าเธอต้องตัดเขาเสียก่อนคือโกนผมไม่ ท่านดีว่าท่านบอกว่าตัดเขามันสูง แต่บอกยังตัดเขี้ยวเสียก่อนว่าไอ้หมาเห่าเก่งกัดเก่งแบบนี้มีเขี้ยวแล้วมันยุ่งแหมเออทำไมยักว่าอย่างนั้นย่อยอย่างนั้นก็ถูกว่าเป็นงัวนี่งัวมันไม่มีเสียงห่อห่อห่อมัน แล้วว่าเป็นควายควายมันก็จะเบิ่งเบิ่ง ร้อง แต่ไอ้ความจริงสภาพของเรามาเป็นหมานี่ท่านพูดผิดนะแต่ว่าท่านควรจะเกรงใจท่านสุภาพหลวงพ่อท่านสุภาพมาก ก็เธอต้องตัดเขาเสียก่อนคือโกนผม โกนผมแล้วเข้าวัดบวชเป็นพระนี่ถ้าจะเรียนนะแหมเหมาะจริงๆเออเอา ตอนนั้นมีแง่งเขาอยู่นิดเอา มีเงินเดือนร้อยสิบบาทเออเอาใช้ได้แง่งอะไรก็แล้ว แง่งอะไรก็แล้วกันเงินเดือนร้อยสิบบาท เมื่อบวชแล้วไม่เกินสามเดือน ฉันรับรองว่าเธอสี่คน ไปเที่ยวสวรรค์นี่ตามสบายๆและก็ลงนรกเอ๊ะถ้าลงนรกจะอยู่เลยแย่ ไปเที่ยวนรกก็ได้ไปเที่ยวพรหมโลกก็ได้แบบสบายๆนะอาราชีเอ๋ย อาราชีเอ๋ยที่มีความรู้ไปได้ไหมหนูเวลานี้เด็กอนุบาลก็ไปได้แล้วนะ เด็กผู้อนุบาลผู้หญิงผู้ชายคนแก่คนเฒ่าผู้ได้ปัญญาเขาเป็นด็อกเตอร์เขาไปกันได้แล้วนะ ไอ้หนูที่สอนเขาเป่าเป่าเป่าไปได้หรือเปล่าไอ้หนูเอ้ย รู้สึกตัวซะมั่งนะว่างๆจะให้เด็กไปสอน เป็นนั้นว่าเมื่อรับคำสั่งคณะของฉันก็ยิ้มสดชื่นไปตามๆกัน รับรองท่านว่าจะบวชและก็จะยอมบวช เรื่องอาชีพไม่มีอะไร ความจริงอายุยี่สิบปีกว่ามีเงินเดือนร้อยร้อยสิบบาท เครื่องแบบประเภทไหนไม่ต้องพูดกัน เป็นนั้นว่ามันกำลังโก้ แต่ตอนนั้นเรื่องความโก้ไม่มีไม่ต้องการต้องการอย่างเดียวคืออยากจะเจอนางฟ้าสักหน่อย แต่อยากจะได้ผลตามที่ต้องการเที่ยวนรกเที่ยวสวรรค์เที่ยวพรหมโลกมันโก้ พระท่านเทศให้ฟังนะท่านไปไม่ได้นะเราจะไปให้มันได้ แปลว่าไม่จำเป็นจะต้องอาศัยอาชีพเดิมถือไม่ใช่อาชีพไม่แปลกให้เงินเดือนร้อยสิบบาทเรื่องเล็ก หรือว่าถ้าไม่ทำงานเงินเดือนเราก็ไม่กิน ก็ชาวไร่ชาวนาเขาไม่อดตาย ก็คิดในใจว่าถ้าเราสึกอาชีพเก่าเขาไม่เราทำ เราก็ทำสวนกินตามเดิมมีทั้งสวนทั้งนา ไม่เห็นจะแปลกก็คนที่เราเกิดไปที่เราเรียนไปได้ไปทำงานได้ไอ้เงินในสวนเงินในนา แต่ในเมื่อเราสึกออกมาแล้วอาชีพเดิมเขาไม่ทำแล้วก็เอาไอ้เงินเก่าสมบัติเก่าของเราใช้ตามเดิม ไอ้ทำเงินเดือนนี่มันปีสองสามปีเท่านั้นเนี่ยมันของใหม่ๆเรื่องเล็ก คุยกันต่อไปก็คุยที่ดินของเรามีเรามีสวน สวนของยาย สวนอ่าสวนอะไรเนี่ย ที่ดิน ที่ดินก็มี สวนของยายก็ไม่มีอะไรน่าวิตกเป็นว่าเรา เป็นว่าเรากับท่าน รับรองท่านว่าจะบวชแน่นอนนะ เรารับรองกับท่านว่าจะบวชแน่นอนนะตอนป่วยเนี่ยเขียนหนังสือไม่ขาดไปเยอะ ตอนเดือนกรกฎาคมพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเป็นเดือนบวชไม่ใช่นะความจริงบวชก่อน นี่เผลอไปนะเนี่ย เผลอไปนะ มันต้องบวชสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่กันไม่รู้ อันนี้ตอนนั้นป่วยจำอะไรไม่ได้เอาทางมันจำพศก็ไม่ได้บวช เดือนที่ตกลงกันเป็นเดือนเมษายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบว่าตามสือแล้วก็นึกใหม่ออกไอ้ตอนนั้นมันป่วยก็ว่าส่งไปสั่งเถอะ ตกลงกันแล้วว่าท่านแจกนะเมื่อพอตกลงว่าจะบวชนะ พอเริ่มตกลงจะบวชท่านก็แจกวิสุทธิมรรค เอามันว่า แจกวิสุทธิมรรคสมาธินิเทศคนละเล่มเหมือนกับท่านเตรียมไปเลยฮะ นี่เหมือนกับท่านเตรียมไปให้เลยเอางัดมาเลยมีเดี๋ยวนั้นไม่ได้ไปซื้อเอาครบสี่เล่ม ถ้าอ่านให้เข้าใจแต่บอกจงอ่านเดือนนี้ให้เข้าใจ เดือนมิถุนายนนะท่านให้ อ่าตอนนั้นเป็นเดือนเมษาถ้าบอกพอเดือนมิถุนาไปซักซ้อมความเข้าใจกับท่านที่วัด เมื่อท่านสั่งแล้วก็ให้เวลาว่าเวลาใกล้ที่สี่นอท่านก็ลาที่ประชุมกลับ พวกฉันก็กลับนับตั้งแต่รับหนังสือวิสุทธิมรรคมาก็พยายามอ่าน หนังสือนี้ต้องพยายามอ่านจริงๆอ่านรู้เรื่องมันยากมากแท้ๆภาษาฉันไม่ภาษาพระฉันก็ไม่เข้าใจมาก่อน และก็เลยแถมเกลียดพระที่บวชแล้วชอบอวดรู้อวดวิเศษ แต่เทศสอนชาวบ้านเรื่องบุญเรื่องเรื่องบาปเรื่องสวรรค์เรื่องนรกแต่ว่าตัวท่านเอง เมามันดูไม่ได้เลย แล้วก็เป็นพระแล้วก็ยังบ้าลาภอยากร่ำรวย อยากสวยงามอยากมียศ อยากให้ชาวบ้านเขาชมเมื่อเทศแล้วถามว่าสวรรค์ นรกท่านไปเห็นหรือเปล่า ท่านก็ตอบไม่เห็น ไม่เคยทำให้เห็นตามที่เทศนะ ที่เทศสอนชาวบ้านแต่ว่าเที่ยวสอนคนอื่นเขา ไอ้เราเห็นมาเองก็ดันมาหาว่าเราโกหกพกลมบ้าๆบอๆ นี่แล้วว่ากล้าหลงทำไปก็จะบ้านะ นี่ถ้าหลงทำไปก็จะบ้าแก้ไม่หายนี่บอกว่าไอ้ทำเห็นสวรรค์เห็นนรกมันจะบ้านะ ถ้าบ้าแล้วมันแก้ไม่หายเขาว่าอย่างนั้น ไอ้พระระยำระยำแบบนี้มันทำให้ฉันไม่ไหวพระ ฉันเกลียดไอ้พวกบ้ารวย ไอ้พวกบ้ายศ ไอ้พวกบ้าสรรเสริญ ไอ้พวกบ้าสวย ถ้าเป็นพระมันต้องละ ถ้าเป็นพระเขาสอนให้ละดันเสือกมาเกาะ แล้วเกาะเลวซะมันจะเกาะดี เมื่อเลวเมื่ออีกเขากับเราจะว่าเลวเท่ากันมันก็ไม่ได้ เลวเท่ากันนะก็แถมว่าดีแถมฉันดีกว่าที่เห็นหลวงพ่อ องค์ยิ้มอ่ะเป็นว่าเขากับเราโยเบลเลวเท่ากันมันก็ไม่ได้นะ ก็ไอ้ตานั่งเกเลวกว่าเราตอนนั้นแต่รู้สึกว่าไอ้เราก็ยังเลว เห็นหลวงพ่อยิ้มได้ไปนรกก็ได้ไปหาท่านลุงก็ได้ อยากจะเห็นอยากจะรู้เรื่องนรกตรงไหนก็ได้ เมื่อคน เมื่อคนสอนมีความสามารถไม่เท่าฉันหมายถึงพระที่มาเทศ แล้วก็เขาก็เลวกว่าฉัน เอาผ้ากาสาวพัดมาคล้องบางท่านก็ลงอเวจีไปแล้ว ฉันจะไหว้จะเคารพให้เสียศักดิ์ศรีเพื่อประโยชน์อะไร ตามหนังสือนะ หาทำ หาทำไมตำแหน่งเจ้าคุณนะ หมายความว่าในตอนนั้นมีความรู้สึกไอ้เจ้าคุณมันลงอเวจีไปแล้วเอามาทำไม ใครเป็นเจ้าคุณดีไม่ดีมันลงตามมันเป็นแถวแถวก็ได้ ตอนนั้นมีความรู้สึกอย่างนั้น เพราะบ้าในยศแต่ว่าเวลานี้ที่ท่านดีมีเยอะนะอย่าลืมไปนะ ที่เจ้าคุณดีอย่าเดือดร้อน แต่ว่าเจ้าคุณเลวจนเดือดร้อนไปตามอัธยาศัย เจ้าคุณเขาไม่เลวแต่ไอ้คนที่เป็นเจ้าคุณมันเลว ที่ว่าท่านดีมีทมไป ที่ดีจริงๆทำไม อาดีจริงๆทำไมไม่กันนรกก็ได้ที่พูดเจ้าคุณองค์นั้นนะเจ้าคุณที่ตายไปก่อน ถ้าเจ้าคุณดีเจ้าคุณมันต้องไม่ลงนรกสินั่นเสือกลงอเวจีไปได้ แล้วก็เป็นอะไรก็ลงนรกอยศถาบรรดาศักดิ์ ก็อย่าเป็นเพื่อหอกเพื่อตะวักตะบวยอะไร เพราะฉันไม่สังคมกับพระที่ไม่ถูกใจฉันฉันก็เลยไม่ค่อยรู้ภาษาพระนี่เป็นโทษอันหนึ่ง เมื่ออ่านวิสุทธิมรรคเข้าก็ชวนให้นอนหลับเสมอๆกว่าจะเข้าใจภาษา ในวิสุทธิมรรคก็เล่นกันหลายวันผ่านไปประมาณสิบวัน พอจะเริ่มรู้ภาษากันบ้างเพราะว่าเวลานั้นข้าราชการผู้ใหญ่มักจะมาจากพระท่านสอนให้ ท่านผู้ใหญ่ บอกให้บ้างไปหาพระที่พอน่าจะไหว้บ้าง แล้วก็บอกท่านว่าพระสวะสวะพระจันไร ฉันไม่ขอพึ่งบารมี ดีไม่ดีก็จะเสียกแนะนำผิดเว้นไม่แต่หลวงพ่อปาน แล้วก็มีพระบางท่านที่น่าเคารพก็มีอยู่ไปหาท่าน ไปหาท่านบนนี้ก็ปรารภพระผู้นั้นแต่ฟังท่านบอกขาทุย ไอสัตว์นรกพวกนั้นนะเนี่ยแกจะไปไหว้มันเลย ฉันรู้ลีลาของมันดี แทนนี่ปัญญาตากิเลสมันก็เพาะกิเลสมันว่าไปนิดจะจบ ยังไม่อยากจะไหว้พระอื่นนอกจากว่าพระหลวงพ่อปานแล้วองค์บางองค์ที่ท่านดีนะ ไอ้เรื่องของกิเลสตัณหาอย่างนี้แหละ แถมพระท่านก็เป็นทาสของกิเลสตัณหาซิด้วยก็เลยหมดที่พึ่ง เป็นอันว่าวันนี้ก็ขอจบเป็นแค่นี้รีบซื้อกับตายมา ไปจวกพระซะสบายสบายแต่พระไม่ได้จวกจวกเหี้ย พระแปลว่าประเสริฐไม่เป็นไรท่านดี ไอ้คนที่ไม่ดีมันไม่ใช่พระ จะหาว่าเหี้ยก็ไม่ได้เหี้ยดีไม่ทำบาป เพราะเหี้ยเนี่ยไม่กินสัตว์เป็นกินแต่สัตว์ตายเหี้ยเคยด่าพระเทวทัต พระเทวทัตเคยห่มผ้ากาสาวพัดแต่อยากจะกินเหี้ย อยากจะฆ่าเหี้ยเหี้ยเลยด่าว่าท่านห่มผ้ากาสาวพัดเหมือนกับธงชัยของพระอรหันต์ แต่ว่าจิตใจของท่านเลวกว่าเราซึ่งเป็นเหี้ยอีกเราเป็นเหี้ยก็จริงแหละแต่ว่าไม่ไม่ข่มเหงก็ไม่กินสัตว์เป็นนี่จำไว้นะ พวกบรรดากาสาวพัดที่มีจริยาแบบพระเทวทัตจดจำไว้ด้วยช่วยช่วยกันจำ แล้วถ้าที่ท่านดีอย่าเดือดร้อนนะ ท่านที่ดีจงอย่าเดือดร้อนใครเดือดร้อนนั่นคืออลัชชีผู้ทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ปวงชนชาวไทย วันนี้ขอลาก่อนบรรดาท่านผู้ดีทั้งหลาย และญาติโยมทั้งหลายผู้รับฟังขอความสุขสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี